รีส์สืบสันดาน Master of the House ตอนที่หนึ่ง อาหารมื้อสุดท้าย เปิดฉากด้วยการตายของเจ้าสัวรุ่งโรจน์เทวสถิตไพศาล เจ้าของบริษัทเครื่องเพชรเทวาเจมส์ ธุรกิจมูลค่าหมื่นล้าน งานศพจัดขึ้นที่คฤหาสน์หรูเทวสถิตไพศาล คืนวันสุดท้ายของการสวดอภิธรรม ภูพัฒน์ลูกชายคนโตเป็นคนกล่าวคำไว้อาลัย เรื่องราวเล่าย้อนกลับไปในคืนวันที่เจ้าสัวเสียชีวิต ก่อนอาหารมื้อค่ำเพื่อฉลองวันเกิดเจ้าสัว ภูพัฒน์และมาวิน ลูกชายทั้งสองของเจ้าสัวพยายามโน้มน้าวให้พ่อลงทุนทำในสิ่งที่ตัวเองเสนอ ไข่มุกเห็นเหตุการณ์ความขัดแย้งขณะที่นำอาหารไปเสิร์ฟ เธอจึงไม่เชื่อว่าการตายของเจ้าสัวรุ่งโรจน์เป็นอุบัติเหตุอย่างที่ตำรวจสรุป ไข่มุก สาวรับใช้ในบ้านเทวสถิตไพศาลทำงานมานานสี่ปี เธออายุคราวลูก แต่ไข่มุกเป็นที่ไว้ใจของเจ้าสัวรุ่งโรจน์มาก ในคืนฉลองวันเกิด เจ้าสัวประกาศเปิดตัวว่าเธอเป็นภรรยาที่ถูกต้องตามกฎหมาย เขาจดทะเบียนสมรสต่อหน้าทุกคนในเวลาอาหารมื้อค่ำ โดยไม่ได้ใส่ใจของขวัญของลูกชายทั้งสองเลยแม้แต่น้อย และนั่นก็กลายเป็นอาหารมื้อสุดท้ายของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ หลังจากงานศพ มาวิน ลูกชายคนรองของเจ้าสัว พยายามบีบให้ไข่มุกรับเงินสิบล้านบาทแล้วออกจากบ้านไป เพื่อไม่ให้อยู่เซ็นรับมรดก แต่ไข่มุกไม่รับ เขาจึงเอาเธอไปทิ้งไว้กลางทาง ตอนที่สอง ข้อเสนอ การเริ่มต้นชีวิตคุณนายของไข่มุกไม่ได้สวยงามนัก เธอโดนอาราดาภรรยาของมาวิน กลั่นแกล้ง โดยเฉพาะอาราดาที่รับน้องโดยการใส่เศษผมลงไปในอาหารของไข่มุก จากนั้นภูพัฒน์ก็เปิดฉากวางอำนาจในบริษัทของครอบครัว โดยการพยายามปลดมาวินออกจากการเป็นผู้บริหาร ถือเป็นการเปิดศึกพี่น้องอย่างสมบูรณ์แบบ มาวินพยายามทำทุกวิถีทางเพื่อที่จะให้เปลี่ยนพินัยกรรม งานการกุศลของเทวาเจมส์จัดขึ้นอย่างยิ่งใหญ่เหมือนที่ผ่านมา เพื่อเป็นการให้เกียรติเจ้าสัวรุ่งโรจน์ และที่งานเลี้ยง อารยาตั้งใจทำให้ไข่มุกอับอาย โดยการเลือกชุดที่ไม่เข้ากับธีมงาน แถมยังให้ขึ้นกล่าวบนเวทีเป็นภาษาอังกฤษโดยไม่บอกล่วงหน้า ซึ่งการกระทำทั้งหมดของอารยา ก็เพื่อบีบให้ไข่มุกลดตัวลงเป็นคนใช้เหมือนเดิม ตอนที่สาม จุดอ่อน คีตา ลูกสาวภูพัฒน์กับพัชชา เด็กบ้านรวยที่ได้ไปเรียนแฟชั่นที่ฝรั่งเศส เธอมีนิสัยดูถูกคนที่ต่ำกว่า เบื้องหลังการออกแบบเสื้อผ้าของคีตาคือบี สาวใช้ที่ทนอยู่กับคีตาเพื่อหาเงินรักษาแม่ ไข่มุกย้ายกลับมาเป็นคนใช้เหมือนเดิม เธอถูกสั่งให้ไปเก็บกวาดห้องเก็บของ บังเอิญเจอผีเสื้อ จึงนึกถึงเจ้าสัวรุ่งโรจน์อีกครั้ง และแล้ววันเปิดพินัยกรรมก็มาถึง ปรากฏว่ามาวินได้ตำแหน่งประธานบริษัทและจำนวนหุ้นมากที่สุด ทำให้ภูพัฒน์โมโหมาก ไข่มุกนำสร้อยเพชรที่เจ้าสัวให้ไปคืนภูพัฒน์ พร้อมกับคุยเรื่องการตายของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ มาวินเอาภูพัฒน์ออกจากบอร์ดผู้บริหารและจัดการทุกอย่าง ในคืนวันเลี้ยงฉลองรับตำแหน่งใหม่ มาวินขึ้นกล่าวอย่างผู้ชนะ ในขณะที่กำลังเปิด Presentation นั้น ทุกคนก็ต้องช็อก เมื่อกล้องที่ติดอยู่กับหมาของคีตา ฉายภาพความสัมพันธ์ระหว่างคีตากับชัตเตอร์ ด้วยความโมโห มาวินจึงไปด่าทอชัตเตอร์ เมื่อเข้าตาจน ชัตเตอร์จึงขู่มาวินว่าจะเปิดโปงพ่อในวันที่เจ้าสัวรุ่งโรจน์ตาย ชัตเตอร์ขับรถออกจากบ้านอย่างฉุนเฉียว และมีคนตามมากระทืบปางตาย ตอนที่ สี่ มืดแปดด้าน จากการโดนกระทืบอาการของชัตเตอร์โคม่า หน้าอกและหัวใจล้มเหลวจนต้องรับการเปลี่ยนหัวใจ ไข่มุกเอาคลิปหลักฐานที่มาวินเข้าห้องเจ้าสัวเป็นคนสุดท้าย ในวันที่เจ้าสัวตายมาให้กับภูพัฒน์และพัชชา คดีการตายของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ถูกรื้อฟื้นขึ้นมาใหม่ ตำรวจมาสอบปากคำทุกคนในบ้าน แต่กลับไม่สอบปากคำมาวิน ตำรวจบอกกับภูพัฒน์ว่าคำสั่งถูกยกเลิก ทำให้ภูพัฒน์หัวเสียอีกครั้งที่เขาไม่สามารถทำอะไรน้องชายเขาได้ มาวินเอาคืนโดยการไล่ภูพัฒน์ออก สั่งย้ายตำรวจและทำลายหลักฐานทุกอย่าง ไข่มุกเริ่มสงสัยที่จู่ๆบีเพื่อนสนิทของเธอหายตัวไป ยุพินบอกว่าบีลากลับบ้านคงไม่ได้เจออีกสักพักใหญ่ ไข่มุกไปตามหาบีที่บ้านแต่ปรากฏว่าไม่เจอ มาวินรู้ตัวคนที่ทำร้ายชัตเตอร์แล้ว นั่นก็คือเทียน คนรับใช้ในบ้าน ที่แท้จริงเป็นผัวของแก้ว เทียนแค้นมากที่มาวินบังคับให้แก้วเอาเด็กออก มาวินจัดการพาเทียนไปฆ่า โดยมีโจ๊กขับรถพาไป แท้ที่จริง บีถูกนำไปทรมานในกรงสัตว์เลี้ยง โทษฐานที่ใช้เรื่องชัตเตอร์กับคีตา และทำให้งานเลี้ยงของมาวินพัง ตอนที่ ห้า คิดบัญชี ภูพัฒน์และมาวิน เติบโตจากการเลี้ยงดูของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ ตั้งแต่เด็ก มาวินมีนิสัยขี้โกง เอาชนะภูพัฒน์ด้วยวิธีที่ไม่ซื่อ เจ้าสัวจึงสอนภูพัฒน์ว่าในชีวิตจริงมันไม่ง่าย ถ้ามันโกง แกก็ต้องหาวิธีเอาชนะ มาวินดีลกับเหมืองของคาร์ลอส ทั้งที่คาร์ลอสเป็นเพื่อนกับภูพัฒน์ อีกทั้งยังหาบ้านใหม่ให้ภูพัฒน์โดยไม่สนใจว่าภูพัฒน์จะรู้สึกยังไง ภูพัฒน์จึงคิดหาทางเอาคืน โดยให้พัชชาไปคุยกับอารยาเรื่องการรักษาชัตเตอร์ และกับหุ้นในส่วนของอารยาทั้งหมด ซึ่งมันจะทำให้ภูพัฒน์กลับมาได้อีกครั้ง พัชชาอึ้งที่สามีเอาชีวิตชัตเตอร์มาต่อรอง แก้วเริ่มสงสัยการหายตัวไปของเทียน จึงไปถามหากับโจ๊ก อาการของโจ๊กทำให้รู้ได้ทันทีว่าเทียนไม่อยู่อีกต่อไป พัชชาไปเยี่ยมชัตเตอร์ และบอกกับอารยาว่าจะช่วยหลาน แต่ขอร้องว่าให้แลกกับหุ้นทั้งหมดของอารยา มาวินอยู่ในห้องทำงานของเจ้าสัวพ่อของเขา บังเอิญไปเจอรูปไข่มุกที่พ่อเขาเคยถ่ายไว้ เขาจึงเรียกไข่มุกมาเพื่อขอถ่ายรูปในมุมเดียวกัน ไข่มุกจำใจต้องทำ เธอเจ็บปวดที่ถูกกระทำเรื่องเดิมซ้ำๆ มาวินย้ำว่าทุกอย่างในบ้านเป็นสมบัติของเขา รวมถึงไข่มุกด้วย ต่อมายุพินแจ้งว่าจะมีการจัดงานเลี้ยงบนเรือสำราญ มาวินขอให้ทุกคนไปรับใช้ โดยมอบหมายหน้าที่ให้แต่ละคน แก้ว เทียน บี และไข่มุกจะได้ไปอยู่บนเรือ และคนอื่นๆจะคอยให้บริการอยู่บนฝั่ง การผ่าตัดเปลี่ยนหัวใจของชัตเตอร์เป็นไปด้วยความเรียบร้อย อารยาขอบคุณพัชชาและเอาเอกสารกลับมาให้ พัชชาเอาไปให้ภูพัฒน์โดยไม่ได้ดูรายละเอียด แท้ที่จริง อารยาเหลือหุ้นเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ภูพัฒน์หัวเสียมากเมื่อรู้ว่าตัวเองพลาด เขาเผามันทิ้ง เมื่อถึงวันงานเลี้ยงบนเรือ มีแขกคนสำคัญมาร่วมงานกับมาวินมากมาย รวมถึงคาร์ลอส ไข่มุก บี แก้ว และโจ๊กอยู่บนเรือกับมาวิน ไม่นานมาวินก็เห็นภูพัฒน์ตามมา ทักทายคาร์ลอสอย่างสนิทสนม ตกค่ำ มาวิน ภูพัฒน์ และคาร์ลอสเล่นเกมร่วมกัน คนรับใช้แต่ละคนดูมีสีหน้าคร่ำเครียด มียุพินมาคอยกำกับดูแลอีกขั้น คาร์ลอสชนะในเกม มาวินให้เลือกรางวัล แต่เขาเลือกไข่มุก คนรับใช้ที่เป็นเมียพ่อ มาวินจึงจัดให้เพื่อหวังปิดดีลกับคาร์ลอส หลังจากมาวินส่งแขกเสร็จ ก็ลงเรือให้โจ๊กขับออกไป ภูพัฒน์ตามลงไปด้วย และไม่นานเรือนั้นก็ระเบิด ตอนที่ หก ขบฏ ก่อนที่เรือจะระเบิด มาวินและภูพัฒน์ทะเลาะกันบนเรือ มาวินเมามาก ภูพัฒน์อาศัยจังหวะนั้นผลักมาวินตกน้ำ แล้วก็บอกให้โจ๊กระเบิดเรือทิ้งเพื่อทำลายหลักฐาน ก่อนหน้านั้นภูพัฒน์คุยกับไข่มุกว่าเขาอยากฆ่ามาวิน ขอให้ร่วมมือ ทุกอย่างเป็นไปตามนั้น มาวินรอดขึ้นมาได้ แต่เสียชีวิตระหว่างเดินทางไปโรงพยาบาล ภูพัฒน์ทำท่าทีเสียใจ และเขาก็ได้กลับมาดูแลเทวาเจมส์ดังที่หวัง แต่ด้วยความที่ภูพัฒน์เกลียดพ่อ เขาจึงอยู่อย่างไม่มีความสุข หลังจากเหตุการณ์นั้นผ่านไป ภูพัฒน์จึงให้ค่าทำขวัญกับคนรับใช้ทุกคนในบ้าน ภูพัฒน์ติดต่อกับทนายเรื่องมรดก จนได้รู้ว่าพินัยกรรมฉบับนั้นเป็นของปลอม ภูพัฒน์อาละวาดและพาลทุกคนในบ้าน และคิดที่จะขายบริษัทเทวาเจมส์ให้กับเจนเทิลเจมส์คู่แข่งของเขา พัชชามาขอหย่า ภูพัฒน์ตกลง แต่ให้เธอไปแต่ตัว ภูพัฒน์เชิญเจ้าของเจนเทิลเจมส์มาทานอาหารมื้อค่ำที่บ้าน เขายื่นข้อเสนอให้เพิ่มเติม ก็คือแถมบ้านของเขาให้ด้วย ยุพินพยายามห้าม แต่ภูพัฒน์ก็ไม่ฟัง ภูพัฒน์เรียกทนายมาหาที่บ้านเพื่อเปิดพินัยกรรมฉบับจริง ซึ่งคนที่ได้รับมรดกทั้งหมดของเจ้าสัวรุ่งโรจน์ก็คือไข่มุก ภูพัฒน์โมโหสุดขีดจนเลือดขึ้นหน้า ตอนที่ เจ็ด เจ้านาย ไข่มุกเดินเข้ามาในบ้าน โดยมีภูพัฒน์รออยู่ เมื่อวันแรกที่ไข่มุกเดินก้าวเข้ามาเป็นคนรับใช้ที่นี่ เธอต้องอยู่ในกฎระเบียบทุกอย่าง พร้อมรับใช้ตลอดเวลา เงินเดือนเดือนละ เจ็ดหมื่น บาท หลังจากผ่านการสัมภาษณ์ ยุพินพาไข่มุกไปที่ห้องพัก พร้อมแจกแจงเรื่องงาน ยุพินกำชับเรื่องการตรงต่อเวลา เมื่อเริ่มงานได้ไม่นาน ไข่มุกก็เริ่มเห็นความเน่าเฟะของเจ้านายในบ้าน และเมื่อเจ้าสัวรุ่งโรจน์เห็นไข่มุกก็ถูกใจ ดูภายนอกแล้ว เจ้าสัวดูเป็นคนจิตใจดี มีเมตตา เขาเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยกล้องโพลารอยด์ ชอบสะสมผีเสื้อ และเอามากางปีก ปักหมุด เพื่อเก็บไว้ดูคนเดียว ไข่มุกเริ่มเห็นความผิดปกติบางอย่าง แต่เธอก็ยังไม่รู้แน่ว่าคืออะไร ไข่มุกได้รับหน้าที่นำของว่างไปให้เจ้าสัวที่โรงเรือนกระจกที่โปรด ที่นั่นร่มรื่น โอบล้อมด้วยธรรมชาติ ต้นไม้และผีเสื้อมากมาย เจ้าสัวนัดไข่มุกมาอีกครั้งเพื่อดูผีเสื้อกลางคืน แต่กลับกลายเป็นว่า คืนนั้นไข่มุกโดนเจ้าสัวลวนลาม เธอโดนชำเราด้วยการถ่ายรูปไม่ยั้ง ราวกับเป็นผีเสื้อที่เจ้าสัวจับมาสยายปีกและปักหมุดลงไป ไข่มุกโดนเจ้าสัวกระทำชำเราอย่างไร้ซึ่งความเป็นมนุษย์ เจ้าสัวมีรสนิยมในการร่วมเพศที่วิปริตวิตถาร ถึงเวลานี้เธอเข้าใจแล้วว่าดาวเพื่อนข้างห้องของเธอเจออะไรมา ไข่มุกเคยคิดจะหนีออกจากบ้านเหมือนที่ดาวเคยทำ แต่สุดท้ายเธอก็กลับมา เธอพบว่าดาวฆ่าตัวตาย ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าเป็นการจัดฉากหรือไม่ ไข่มุกคิดหาวิธีต่อสู้ เธอจึงเรียนรู้วิธีการเก็บผีเสื้อและวิถีชีวิตของเจ้าสัวไปทีละนิด จนเธอกลายเป็นที่ไว้ใจของเจ้าสัว จนได้รับหน้าที่เป็นคนรับใช้ส่วนตัวของเจ้าสัวในที่สุด ตัดมาที่ปัจจุบันที่ภูพัฒน์กำลังสติแตก เมื่อรู้ว่าทุกอย่างเป็นแผนการทวงคืนของไข่มุก เพราะโกรธแค้นที่เจ้าสัวและคนในตระกูลได้กระทำเลวๆไว้กับพวกเธอ โดยไม่เห็นหัวและไม่เห็นความเป็นคนเลยแม้แต่น้อย พวกเธอโดนกดขี่ข่มเหง ทั้งยังต้องมารับรู้เรื่องราวโสมมต่างๆในบ้าน ภูพัฒน์สติแตกพยายามจะฆ่าไข่มุก แต่คนรับใช้ในบ้านทุกคนออกมารุมประชาทัณฑ์ ภูพัฒน์หนีไปอยู่ต่างประเทศและถูกฆ่าชิงทรัพย์ อารยากลับไปเป็นนักแสดงอีกครั้ง ชัตเตอร์เสียชีวิตในโรงพยาบาล ขีตาใช้ชีวิตอย่างมัวเมา มีพัชชาตามไปดูอยู่ห่างๆ ไข่มุกและทีมคนรับใช้ได้ใช้ชีวิตเสวยสุขในบ้าน พวกเธอฉลองกันอย่างมีความสุข โดยที่ไม่ต้องรับใช้ใครในตระกูลเทวสถิตไพศาลอีกต่อไป จบซีซั่นหนึ่ง สืบสันดาน Master of the House ฉายแล้ววันนี้ทาง Netflix อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ